ยวนะคะ เดี๋ยวจะเอามาพร้อมฝักก่อนนะคะ พร้อมฝักจะเป็นเหล็กแหนบนะ เหล็กแหนบจะเป็นทิ้งผิวไฟแบบนี้นะคะ ก่อนจะส่งเราต้องเก็บงานก่อนนะคะ จะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะลูกค้า จะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะเล่มนี้ ทิ้งผิวไฟนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะเล่มนี้จะเป็นทรงแบบนี้เลย นะแต่ว่าก่อนส่งเราก็ต้องขัดก่อนนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ จะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุด แปด นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เล่มนี้ จะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ห้านิ้ว นะคะ ใบมีด ใบมีดก็จะอยู่ที่ห้านิ้วเหมือนกันนะคะ กว้างเนี่ย กว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ เล่มนี้จะมาพร้อมฝักนะคะลูกค้า ฝักไม้พยุงนะคะ เพราะมันเป็นชุดไม้พยุงนะคะ ใส่โมเสกนะคะ โมเสกตรง นะตรงฝักนะ ปลายฝัก ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ทำฉลุรังผึ้งนะคะ บทโมเสกที่เราเชือกครบ เล่มนี้ชุดพร้อมฝักนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เก้าสิบ นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย ลายไม้สวยด้วยนะคะ ไม่มีการทำสีนะคะ เล่มนี้นะคะ ไม่มีการทำสีไม้นะคะ ส่วนเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ เป็นบูวี่นะคะ เอส ยู พี เก้า กรีดใบมีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานกรีดใบมีดนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ นิ้ว นะคะ เล่มนี้ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ สี่จุดสี่ นิ้วนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามยาว สี่จุดสี่ นะคะ พยุงนะคะ กว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งจุดหก อ่า หนึ่งจุดหก นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ งานกรีดใบมีดนะคะ เล่มนี้นะคะ ไม่มีฝักนะคะ ไม่มีฝัก นะคะ เล่มนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง ไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย ให้เดี๋ยวเล่มนะจ๊ะนะ เออ นั่นแหละ ส่งมานี้ ไปทาง ให้ดูชัดๆก่อน มีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เล่มนี้ เหล็ก เอส ยู พี เก้า หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้างานสั่งไม่ได้ราคานี้เด้อ มาเล่มที่สามทรงเหน็บเหมือนเดิม นี่ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สอง สองบหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเหน็บนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ โฟร์แทง นะคะ ไม่มีฝักนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ไม่มีฝัก เอา หกร้อยเก้าสิบ นะคะ